จากมโนมาปุ๊บยังไม่กระทบก็ยังไม่เกิดการรู้แจ้ง พอกระทบปั้ง เกิดการรู้แจ้ง เกิดรอยแสงปรากฏขึ้นบนฉาก ซึ่งอันนี้จะเปรียบเหมือนในพระสูตรที่ว่า <coughs> แสงแดดที่ส่องมาทางช่องหน้าต่าง ด้านทิศตะวันออก ของตัวเรือน พระศาสดาก็จะถามสาวกว่า แสงจะปรากฏณที่ไหน ของเรือนเนี่ย สาวกก็บอกว่าแสงจะปรากฏที่ ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกดังนั้นเวลาแสงส่องมาเราก็เลยเลย เลยใช้แทนด้วยด้วยด้วยเลเซอร์ตัวนี้ให้โยมเข้าใจว่า อันนี้เอามาจากพระสูตรนี้เดี๋ยวจะไม่ทราบว่ามาจากพระสูตรไหน พระสูตรนี้คือ พระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งเนี่ยมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก แสงแดด ที่ส่อง